แล้วก็เดี๋ยวให้ตำรวจตีมาเบลช่วยนำขบวน
ตาพักก่อน
25ต่อไป
เอางั้นเลยเหรอ
ถูกต้องเป็น6 โมงเช้าแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงผู้ขายว่างเว้นด้วยออกมาข้างนอกด้วยเป็นที่ว่างเว้นภารกิจพรุ่งนี้ร่วม42แล้วก็มีรถกระบะให้ตามขบวน ลุกมาเหมือนเดิม
28 28
548 28ไหม
เลยครับ
28 8 5 41
เพื่อที่เหลือก็ตั้งว่าจะมีรถมาเก็บอีก
ไม่เป็นน้ำมนต์เป็นอะไรนะ
ก็สามารถไว้ด้วยที่วัดบางนอน6 โมงเช้าเจอกัน
ไปเย็นไม่ได้อ่ะนคร
ผมไปตอนหัวลุกเลยมันจริงอ่ะ ไปตอนไหนอ่ะตอนหัวลุกไปเย็นผมไม่ได้อาบน้ำตอนหัวลุก ดูดี ออกยัง จะไปพร้อมกันเด็กพร้อมกัน
ออกไปจะข้ามยังไงแจ้งเลยนะครับแจ้งก่อนล่วงหน้านะครับดูแล้ว28
ได้
ปิดรถเลยปิดรถเวลานี้ปิดรถเวลานี้ครับปิดรถเวลานี้ ปิดรถเวลานี้นะครับ
เดี๋ยวหลวงตาแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวของนี้ก็จะเป็นเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีใครช่วยนะ
หมดเลยครับ
นู้นใส่นู้น หลวงตาข้ามเวลานี้นะครับหลวงตาข้ามเวลานี้ดูสิเป็นรถไม่เป็น ปิดแล้วปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว100% ครับ
ครับนิมนต์หลวงตาท่านได้ข้ามสะพานเนาะ หาญาติธรรมครับ วัดแล้วนะครับ
สาธุครับสาธุ
วัดวารีบรรพตครับ
นิด ลงมาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ เคลื่อนมาเรื่อยๆครับเคลื่อนมาเรื่อย
ๆไม่ดุดไม้เมื่อกี้เดี๋ยว
ฝั่งขาออกนะฝั่งขาออกเมืองนะครับฝั่งมุ่งหน้ากลับบุรีปล่อยรถได้เลยนะเป็น มาเลยครับข้างหน้ายาวเลยครับยาวเลย
แถวเดียวครับแถวเดียวนะครับแถวเดียว
ท่านเข้าไม่ได้นะครับ
มาจ้า ปล่อยรถปล่อยรถนะครับ
ไม่รับครับไม่รับครับ
ขึ้นขาลงนะครับปล่อยได้เลยครับผมปล่อยได้เลยเวลานี้ ไปเรียกรถเข้าเลยครับ วางรถซ้ายนะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครูบาไก่มาไหมเนี่ย ครูบาไก่มา
มาเดิน
นะ
มาเดินกับปู่
ยกครับยก
แตกก็ได้ถ้าไม่ยกมือแตะไว้แตะไว้ครับแตะ
น้ำทั้งหมดที่ไปลงที่กู้ภัยใช่ไหม ถูกต้องเลยน้ำหมดนี้ไปลงที่กู้ภัยครับชุดหลัง
ถูกครับถูก ถ่ายรูปให้ผมด้วยนะครับถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ
ทราบเป็นทราบ
61ครับ61
ด้านหน้านะครับยกน้ำไปรอหลวงตาเลยนะครับยกไปเลยครับ
วัดวารีวันพุธนะครับวัดวารีวันพุธนะครับ
ไปหน้าเลยครับไปหน้าเลยเพราะว่ามันร้อนเยอะไปหน้าเลยครับเดินไปหน้าเลยครับข้างหลังเลยครับยกไปรถบัส
<laughs>
ไปทางข้างหน้าเลย
ผมไปเลยนะหนึ่งนาที จอดครับจอดครับเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวได้ไปลงทีเดียวเดี๋ยวรอเก็บชุดในวัดนี้ก่อน
เอาเก็บเลยครับช่างเก็บก่อนครับ
นั่งลงเลยครับนั่งลงเลยนั่งลงเลย
ระวังรถทุกเรือ
อย่าจับหลวงตานะครับอย่าจับน้ำหลวงตานะครับเดี๋ยวหลวงตาล้มนะ
ไปข้างหน้าอีกครับไปข้างหน้าอีกครับ แถวยาวครับได้เลยครับไปของหน้าเลยครับ
แบ่งน้ำไปทำน้ำมนต์ได้เลยครับน้ำขอแล้วนะครับ จับไว้ครับจับไว้นะครับสาธุครับ
ก็หาที่จอดก่อนจอดท้ายก่อนจอดท้ายก่อนท้ายรถสามล้อพ่วงเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
จับครับจับน้ำครับจับน้ำถวายนะครับ
ที่จริงอย่ายืนขวางแบบนี้นะครับ
ปูครับปู
ได้นะครับแบบนี้ครับ
วังนกไปติดไว้แล้ว
ไม่ต้องดันออกมาครับ
ยกครับยกครับยกถวายเลยครับยกขึ้นมายกขึ้นมาครับยกรอถวายยกไม่ไหวจับไว้ครับ สาธุครับ
ถอยเลยนะครับถอยเลยนะครับถอยเลยนะครับถอยเลย
สาธุครับสาธุ
107ศูนย์กู้ภัย107เป็น ว2กู้ภัย107แม่ว42หลวงตาบุญชื่นนะครับช่วงนี้22ที่หมาย วัดบางนอนเป็นที่เรียบร้อยไปเลย
42หลวงตา
ผ้าครับปู่ครับผ้า สาธุครับสาธุ จับน้ำครับจับน้ำก่อน
ว่า
ไม่ท้ายครับมีอีก สาธุครับ
ใครเรียกเมื่อกี้
วัดวารีบรรพตนะครับ
ข้างบนเขาจะแบ่งไว้ครึ่งเป็นคนต่างด้าวมาทำไว้ มาพัฒนาไว้ครึ่งไปนู้น
อยู่ไหน เรียกกำลังจะกลับไปรับ ระวังหนึ่งตอนนี้
303 104 303 104
เรียก103ไหม
พี่ลิศด้วยนะพรุ่งนี้ของบางนอนทั้งหมด ที่ว่างเว้นภารกิจ ให้ว.4ที่วัดบางนอน6 โมงเช้าเป็น6 โมงเช้าเจอกัน6 โมงเช้า แล้วก็เดี๋ยวให้ตำรวจตีมาเบลช่วยนำขบวนไป25ต่อไป
เอางั้นเลยเหรอ
ถูกต้องเป็น6 โมงเช้าแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงลูกหมายว่างเว้นด้วยออกบางนอนด้วยเป็นที่ว่างเว้นภารกิจพรุ่งนี้ร่วม42แล้วก็ที่มีรถกระบะให้การขบวน ลุกมาเหมือนเดิม
28 28
548 28ไหม28 548
เพื่อที่เหลือก็ตั้งว่าจะมีรถมาเก็บอีก
ประสานงานก็ประสานงานลูกชายให้ก่อนเป็นพอสามารถไว้ด้วยที่วัดบางนอน6 โมงเช้าเจอกัน
ไปเย็นไม่ได้อ่ะนคร
ผมไปตอนหัวรุ่งเลยจริงๆนะ ไปตอนไหนอ่ะตอนหัวรุ่งไปเย็นผมไม่ได้อาบน้ำตอนหัวรุ่ง ดูดี ออกยัง จะไปพร้อมกันเด็ก 076007
บ้านแล้ว
6012 6007
นี่คือน้ำหนมนะครับบางส่วนนะครับ แค่บางส่วนนะครับเน้นย้ำแค่บางส่วนนะครับ วันนี้ได้เยอะมากครับบางส่วนนะครับไปลงที่โรงพยาบาลระนองนะครับโรงพยาบาลระนอง นี่ปริมาณของที่อยู่ในรถนะครับคุณแม่ขาวครับ
ครับผมสวัสดีค่ะ
แฟนเพจทั่วไทยนิวครับแฟนเพจทั่วไทยนิวรอนะครับแม่ขาว
สาธุ
สาธุครับสาธุ
สวยมากเลย
ยอยแล้วยอยแล้ว
สวย แม่ขาวสวย
สาธุครับสาธุนี่บางส่วนนะครับ รถกู้ภัยคันนี้มีของมาไหมครับ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ
ป๊อป
ขออนุญาตเปิดหน่อยครับ
ขอเปิดหน่อย ถอยเข้านี่เลยเดี๋ยวป้าถอยเข้านี่เลย
นี่นะครับ บางส่วนนะครับของอีกบางส่วนนะครับ
ตัวโจ้ ถอยขึ้นเอาโจ้น้ำแล้ว น้ำเย็นอยู่ในนู่นโจ้
ถอยหลังเข้านี่เลยครับคันนี้นะครับเอาลงนี่เลยครับ ครับ
รถนี่ลงโจ้ลงแกลงหมดยัง
เอาคันนี้ลงก่อนเลยครับคันนี้ได้กลับเพราะว่าคันนี้นอนวัด
107แขวนอย่างนี้ผมจะไปไง เดี๋ยวเอาที่ป้อมไป ได้กลับไหมอะ วัดบนหนึ่งอะ เดี๋ยวย้อนกลับไปรับแป๊บ ผมอยู่บนวัดนี่พอดีขึ้นมาส่งข้างบน เดี๋ยวผมเดินลงไปหน้าวัด
ตะกร้าที่ไปวางไว้หน่อยไว้จัด ดูผลไม้นู้นไว้ตรงนู้น นี่ไว้ตรงนู้นเลยตรงที่มีป้าย
ทันที303ภารกิจจะขึ้นกรุงเทพทันที แค่หลอกหมดเลย
อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
448ด้วยอ่ะ ธรรมดา
ได้ปะ
เอามาจากตรงไหนอ่ะ
มาตะกร้าเมื่อกี้นี่แหละ
มาดิยา
ไป10 โมงเช้า
ของอร่อย
แจ้งลูกขายกู้ภัยที่ว่างเป็นภารกิจในวันพรุ่งนี้ ร่วมว4ว4 2ตาม ท่านใดที่จะร่วมว4ให้มาว5ที่วัดบางนอนเวลา 06 น
เดี๋ยวแบนยังหาไม่เจอเลย
แจ้งว8ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวคนไปดู
ศูนย์กู้ภัยแจ้งลูกข่ายกู้ภัยที่ว่างเว้นภารกิจในวันพรุ่งนี้ ร่วมว4ว4 2หลวงตาบุญชื่น ท่านใดที่จะร่วมว4ให้
เช้าก็เอาไม่ได้เลยจริงๆไหนก็ไม่ได้ อ๋อมันเป็นอะไรนี่
มีหนม
นี่หยิบเอา
แกงไง
หยิบเอาก็น่าจะเอาหม้อแกงที่ไหน มีแต่ทองหยิบทองหยอด
นี่ไง เนี่ย ข้างล่างไงแม่
โอ้มีแต่ของหวานๆเลย
นี่
ถ้างั้นก็หิ้วไปไว้เดี๋ยวไปแบ่งกัน ไปแบ่งกันกินก็ได้
เปิดประตูฝั่งโรงครัว แถวเตาเลย
แกงของกินกัน
เปิดประตูเอาน้ำลง เก็บตัวน้ำลงเพื่อที่เตาในตัวที่ลงเอง
เอาใส่ไปเลยใส่ไปเลย